นะครับดูจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ แทบไม่รู้สึกเลยครับ จังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดีมาก คันนี้น่าใช้จริงๆ ถือว่าใช้ว่าใช้ได้เลยอ่ะดีมากเลยอ่ะเดินทางไกลๆไม่มีเมื่อยครับ อยากเป็นเจ้าของ Honda Civic Turbo RS ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ดูคลิปนี้ครับนะครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับ ตัวท็อปสุดเลย ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของผ่อนเดือนละหมื่นคันนี้เลย คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอน มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของเจ้า Civic Turbo กันบ้างเป็นอย่างไร ไฟหน้าครับ ได้ไฟหน้ามาเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ครับ ไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวในโคมไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาครับ กระจังหน้าครับ ที่เป็นสีดำ black gloss แบบนี้ เอกลักษณ์ของตัวเทอร์โบเขาเลย มาดูด้านข้างกันบ้างครับท่านผู้ชม ไฟหรี่ครับ ตัวนี้สเปคนี้บอยเห็นเขาไปใส่เป็นตัวกรอบสีส้มกันเยอะแยะเลยนะ แต่ตรงนี้คือไฟหรี่นะ ยางครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เป็นแม็กอลลอย two-tone ของเดิมโรงงานเลย ไซส์นี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด มาครับสำหรับ Civic Turbo กระจกมองข้างตรงนี้ครับ ปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็ได้ Honda Lane Watch ครับ เป็นตัวแรกที่ผลิตออกมาเลยเนี่ย Honda Lane Watch สำหรับ Honda Civic ครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ มีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกครับ มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับ แผงข้างประตูครับ วัสดุเป็นหนังครับ ที่เท้าแขนก็เป็นหนังด้านข้างนี่เป็นหนัง ได้ลำโพงเสียงแหลมมา มือเปิดครับ เป็นสีเทา ตัวนี้ ตัวโครงสร้างหลักครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ครถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยกริบสวยเดิมๆเลย อยากให้ท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของนะครับคันนี้ นี่เป็นเพจตัวรถครับ อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ นี่ครับ ดูหมายเลขตัวถังบอยนะครับ เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี ทำไมเขาถึงเรียกว่า Civic เอฟ ซี เพราะว่าเป็นรหัสตัวถังเขาเป็น เอฟ ซี ครับ แล้วก็รหัสเครื่องครับเป็น แอล สิบห้า ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ นะครับ ชมผู้โดยสารตอนหลังเป็นแผงข้างประตูเนี่ย วัสดุเป็นหนังครับดูโครงสร้างหลักครับนี่นะครับ รอยคีบเลยเนี่ยเป็นอาร์คเดิมทุกอย่าง มาดูซิว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้าง บางคนสับสนว่า อี แอล กับ Turbo ตัว หนึ่งจุดแปด กับตัว หนึ่งจุดห้า เติมน้ำมันต่างกันไหม บอกว่าต่างกันครับบอยบอกได้เลยว่าต่างกัน ตัวนี้รองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ โซฮอล์เก้าสิบเอ็ด โซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ไม่รองรับ อี แปดสิบห้า นะครับ ใครใช้ตัว เอฟ ซี นะครับ ไม่รองรับ อี แปดสิบห้า สำหรับ เอฟ ซี Turbo นะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ใส่ อี แปดสิบห้า เข้าไปได้ ตัวนี้ครับ ด้านท้ายไฟเบรกได้มาทั้งหมด สาม ตำแหน่งครับ อ่ะโทษทีจะเป็น สี่ ตำแหน่งเลยเพราะว่ามีสปอยเลอร์ด้วย นี่ครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ อยู่บนนี้ครับ ได้สปอยเลอร์หลังมา ได้กล้องถอยมาครับ เพื่อนๆ ดูโครงสร้างหลักภายในกันบ้าง นี่ครับ ดูนี่เบสอาร์คเนี่ย เดิมๆเลยครับ ดูน็อตครับเนี่ยน็อต น็อตเดิมนะครับ สวยๆเลย อีกฝั่งกันบ้างครับเนี่ย เม็ดอาร์คครับ อ่ะแล้วดูน็อตครับนี่ เพื่อน น็อตเดิมเลยครับ เห็นไหม สวยกริบเลยครับ ประตูหลังฝั่งขวามือครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์คนี่ตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย ของเดิมต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าไปเปิดมาที่ไหนไม่มีรอยคีบแบบนี้ สันนิษฐานได้เลยว่ามีการทำสีมา ประตูหน้าครับ ได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกเช่นเดียวกัน ครับ แผงข้างประตูก็จะมีปุ่มเกี่ยวกับปรับสวิตช์กระจกนะครับ กระจกจะเป็นออโต้บานฝั่งคนขับครับ แล้วก็ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ สวยเดิม ไปครับ เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกัน มาครับ มาชมหน้าห้องเครื่องกัน นี่เลยเพื่อนๆ มาดูตำแหน่งแต่ละตำแหน่งกันเลยเนี่ย ดูน็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลย น็อตแก้มครับ ตัวด้านใน น็อตแก้มตัวด้านนอก นี่อันนี้คือคานไฟครับ เดิมหมดทุกชิ้น นี่ครับน็อตแก้ม น็อตแก้มครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ สวยเดิมนะครับ ดูภาพของเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับ ตัวนี้ยัดแรงม้ามาให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า เหลือๆเลยขับสนุกมาก ถ้าใครใช้ตัว อี แอล อยู่นะครับ ลองขยับมาขับตัวเทอร์โบดูบอยบอกเลยเลยว่าสนุกจริงๆอันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ แต่ว่าถ้าเหยียบมากก็สดมากเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ขับใช้งานปกติบอยถือว่าประหยัดน้ำมันเลยครับ ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันน่ะ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรกิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะทำได้แน่นอน ต่างจังหวัดน่าจะได้เห็น สิบหก สิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเหยียบน่ะน่าจะอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม นะ ดูตรงนี้ไว้ ใครอยากใช้เทอร์โบก็ลองดูครับ ทักเข้ามาหาบอยได้เลยครับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารครับไป มาครับเข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารกันแล้วครับมาดูคอนโซลด้านบนก่อนเลยคอนโซลด้านบนเนี่ยวัสดุเป็นหนังนะครับแต่ดูคุณภาพหนังนี่ท่านผู้ชมสวยๆเลยเห็นไหมครับไม่มีรอยซีดจางไม่มีรอยแดดเลียเลยแล้วลงมาด้านล่างชิ้นนี้ก็ยังเป็นหนังนะครับแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับสมุดคู่มือรับประกันสมุดคู่คู่มือรับประกันมาเรามาดูที่ว่าเข้าศูนย์สุดท้ายที่ระยะเท่าไหร่ นี่เพื่อนๆเข้าศูนย์สุดท้ายที่ระยะแสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่กิโลตอนนี้ก็ไมล์แสนสองกว่าเองนะครับก็เข้าศูนย์ตลอดตามระยะเลยครับเอกสารมีชัดเจน เบาะครับเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับดูคุณภาพของตัวหนังดิไม่มีรอยซีดไม่มีรอยแบบ รอยแตกหรือว่ารอยร่องรอยการใช้งานถูไถเลยถือว่าสวยเลยครับ ที่เท้าแขนครับ ตรงนี้ที่เท้าแขนเป็นหนังครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ได้ช่อง ยู เอส บี มาหนึ่งช่อง ช่อง ยู เอส บี แล้วที่ใส่ของแล้วก็จะเป็นที่วางแก้วครับสามารถเลือกได้ว่ามาเป็นตำแหน่งเดียวแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นสองตำแหน่งแบบนี้ได้ครับ ถึงตรง คอนโซลเกียร์ครับมีปุ่ม Econ มาให้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมดเกียร์ครับมีตั้งแต่ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ซึ่งตัว D กับตัว S เนี่ยใช้ร่วมกับ Paddle Shift ที่พวงมาลัยตรงนี้ได้ด้วยนะครับเราจะมี Paddle Shift พวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้ด้วย มาถึงแอร์ครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับอันนี้ปุ่มนี้กดแสดงผลหน้าจอแอร์ครับ อ่า ตัวเนี้ยเป็น dual zone ครับเห็นไหมครับแบ่งซ้ายขวานี่เลย dual zone ซ้ายขวาหรือว่าจะกด sync กันก็ได้ครับ sync กันก็ซ้ายขวาเนี่ยปรับเท่ากันครับ มาถึงหน้าจอวิทยุครับนี่ เล่นอะไรได้บ้างก็มีตั้งแต่ระบบการนำทางนี่ระบบการนำทางเดี๋ยวกดให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับมีตั้งแต่ระบบการนำทาง แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์การตั้งค่า audio ข้อมูลและการเชื่อมต่อเดี๋ยวมาดูรายการแอปพลิเคชันบ้าง นี่ครับสามารถติดตั้งแอปได้ สามารถดาวน์โหลดได้มีเบราว์เซอร์ครับในแกลเลอรี่นี่สามารถเซฟรูปแล้วเอารูปขึ้นเป็นหน้าจอได้ครับ มาถึงเรือนไมล์และพวงมาลัยครับ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับอย่างที่ดูได้ paddle shift ที่พวงมาลัยมาพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction ฝั่งขวามือเป็น cruise control ดูที่เรือนไมล์เลยครับ ตอนนี้ครับรถวิ่งไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง กิโลเข้าศูนย์สุดท้ายเมื่อแสนสองสองเข้าศูนย์สุดท้ายตอน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลนะนี่ เพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้เอง Accessory ภายในออปชั่นทุกอย่างให้มาค่อนข้างจะเต็มและเยอะอ่ะมีด้านล่างอีกเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่ ช่อง power outlet ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ และพอร์ต ยู เอส บี ครับอ่ะเกือบลืมไปแล้วเกือบลืมให้ท่านผู้ชมได้ดูละตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้วางของได้ ด้านบนครับม่านบังแดด ได้กระจกสองหน้ามา ไฟสองแผ่นที่ได้มาสองตำแหน่งนี่ ม่านบังแดดฝั่ง ผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันได้กระจกสองหน้ามา ลำโพงเสียงแหลมได้มาทั้งสองฝั่งเลยครับตรงขอบประตู ด้านหน้าถือสิ่งถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกได้มาเยอะมากครับไปครับเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับนี่ดูเบาะดูเบาะดิคุณดูคุณภาพเบาะเขาดิ สวยๆเลยครับเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยคันนี้นะหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งถ้านั่งกันสองคนก็นี่กางตรงนี้มาเลยนี่ ที่วางแก้วได้ได้ที่วางแก้วมา feeling การนั่ง องศาของเบาะที่รองน่องโอ้ถือว่าใช้ว่าใช้ได้เลยอ่ะดีมากเลยอ่ะเดินทางไกลๆไม่มีเมื่อยครับรถเอ่อประมาณ C segment พวกนี้เดินทางไกลๆไม่มีเมื่อยแน่นอนยิ่งเป็น Civic แล้วทำออกมาได้ดีดู legroom ดิ headroom เหลือๆเลยดูหลังคาครับนี่ไฟส่อง ห้องผู้โดยสารนี่ไฟส่องห้องโดยสารแล้วก็หลังคาสะอาดมากเพื่อนคันนี้สวยกริบเลย นะครับไปทดลองขับกันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเดี๋ยวเรามาลอง test drive เจ้า Civic คันนี้กัน ดูอัตราการเร่งดูจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ดูช่วงล่างครับ ออกไปข้างนอกสว่างๆหน่อย นะครับปีสิบหกมาเดี๋ยวดูช่องว่างของพวงมาลัยก่อนเนี่ย ยกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีก๊อกแคกเลย อ่ะ แตะได้แตะโดดแตะโดดเลยคันนี้เนี่ย ใช้ได้เลยครับ อัตราการเร่งเดี๋ยวต้องดูตรงถนน ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีมากนะ Civic เนี่ย การขับขี่ ต้องยอมรับว่า รถเขาทำมาได้ดีมากจริงๆมันถึงเป็นแบรนด์ที่เป็นยอดนิยมอีกครับ เดี๋ยวเวลาเราเปิดยกไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยพอยกให้ดูปุ๊บ Honda Lane Watch จะทำงานครับ ตัวนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะซึ่งในตัว อี แอล เพิ่งมามีให้ตอนปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวดู ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดูบ้างครับ เดี๋ยวรอรถว่างนิดนึง นะครับดูจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ แทบไม่รู้สึกเลยครับจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดีมากคันนี้น่าใช้จริงๆรถปีสิบหกอายุรถก็อยู่ประมาณแปดปี ครับ แปดปีก็ถือว่า ดียังเยี่ยมอยู่เลย นะครับไปขึ้นห้อยดูช่วงล่างกันเดี๋ยวดูดิโช้คว่าเป็นอย่างไรกันบ้างดูช่วงล่างกันว่าเป็นอย่างไรครับปะมาครับเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Civic X อาร์ เอส Turbo คันนี้กันเนี่ย Turbo ครับตัว Turbo อาร์ เอส เนี่ยจะปลายท่อออกสองข้างอย่างนี้เลยเนี่ยมาดูตัวโช้คครับเนี่ย เห็นไหมครับโช้คแห้งๆสวยๆเลยอีกฝั่งกันบ้างครับเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ย แห้งๆเลยครับ ดูแผ่นซับใต้ท้องครับไม่เคยมีรอยกระแทกรอยขูดขีดเลยครับสวยๆเลย นี่ มาดูโช้คหน้าครับฝั่งขวามือครับ ดูอย่างเขาขับครับนี่ นิ่มๆอยู่เลยนี่เพื่อนๆอีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ดูโช้คเลยครับ ดูยางเพลาขับครับเนี่ย สวยๆนิ่มๆอย่างนี้เลย ช่วงล่างสวยเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic Turbo RS คันนี้ น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่าน บอยพาดูทุกซอกทุกมุมแล้ว ขึ้นหอยดูแล้วลองขับดูแล้ว ใครสนใจคันนี้ครับ นี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้ก่อนใครแน่นอนครับ มาฟังเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับ บอยขายท่านผู้ชมเพียง ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนได้เป็นเจ้าของคันนี้ รีบทักไลน์หาบอยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.